สวัสดีครับ ในเช้าวันที่ 30 มกราคม 2567 กับผมณัฐวัฒน์ นราเศรษฐพงศ์ผู้รับใช้คริสตจักรพันธกิจของพระเจ้าอุดรธานียินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำด้วยกันในเช้าวันนี้ ขออัญเชิญพระคำของพระเจ้าในพระธรรม1โครินธ์บทที่1ข้อ9พระคำได้กล่าวไว้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ทรง ความสัตย์ เพราะพระองค์ได้ทรงเรียกท่านให้สัมพันธ์สนิทกับ พระบุตรของพระองค์คือพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเอเมนครับ ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าทรง เลือกเราและเรียกเราให้มีความสัมพันธ์คืนดี แล้วก็ผ่านทางพระเยซูคริสต์ผ่านทางพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพราะว่าพระเยซูยอม สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปเราทั้งหลาย แล้วก็บาปผิดที่เราทำมาหรือว่าบาปผิดตั้งแต่บรรพบุรุษที่ผ่านมา พระองค์ทรงชำระล้างแล้วก็โดยพระคุณของพระเจ้าโดยความชอบธรรมของพระองค์โดยความบริสุทธิ์ของพระองค์ โดยพระองค์ที่พระองค์ทรงไม่มีบาปผิดทั้งสิ้น จึงชำระล้างชีวิตของเรา ชำระบาปของเราออกจาก แดนคนตายออกจาก สิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายหรือว่า รูปเคารพทุกอย่าง ที่เรายึดติดไว้ วันนี้เราจะมาอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าด้วยกันมีความสัมพันธ์คืนดีกับพระเจ้าความสัมพันธ์คืนดีกับพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์ สาธุการพระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายลูกขอบพระคุณพระองค์ลูกขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรง ข้าพระองค์ไม่ได้เลือกพระองค์แต่ว่าพระองค์ทรงเลือกข้าพระองค์ไว้ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาแล้วก็ทรงเลือกข้าพระองค์และเรียกข้าพระองค์ทั้งหลายให้มารับใช้ให้มาคืนดีสัมพันธ์คืนดีกับพระเจ้าและวันนี้ลูกได้รู้แล้วว่า ความไว้วางใจของพระเจ้าความ การนำทรงของพระเจ้าและการสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ความสัตย์ซื่อของพระองค์ความบริสุทธิ์ของพระองค์ผ่านทาง พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ก็คือพระเยซูคริสต์ที่ทรงไถ่ชีวิตของข้าพระองค์แล้วลูกขอบพระคุณพระองค์ลูกขอสารภาพความผิดบาปสิ่งไหนที่ไม่เป็นไม่ดีขอพระองค์ทรงชำระออกไปโดยฤทธิเดชในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนด้วยในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนครับขอพระเจ้าอวยพรครับ